เพื่อนๆค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ <laughs> เช้านี้เมย์ก็ลองนะคะ ลอง เป็นเช้าวันแรกนะคะ หลังจากที่ไม่สบายก็ไม่ได้ออกมาหลังหมู่บ้านเลยนะคะ ก็ ยังไม่กล้าออกไปไหนไกลๆนะคะ วันนี้ก็ลองดูนะคะ เพื่อนๆค่ะ เป็นวันแรกที่ได้ออกหลังหมู่บ้านมาดูว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า หมอกนะคะ เพื่อนๆค่ะ เจ็ดโมงแล้วนะคะ ตอนนี้ ใกล้เจ็ดโมงแล้วแต่ว่า มันยังมีหมอกนะคะ ยังมองไม่เห็นดวงอาทิตย์เลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็ขึ้นสายลงทุกวันนะคะ ก็มาชมบรรยากาศยามเช้าหนาวเย็น <laughs> บรรยากาศหนาวเย็นมากๆเลยนะคะ เมื่อวาน สิบแปด องศาวันนี้ไม่ ไม่แน่ใจนะคะ ก็นกกา โบยบินออกหากินนะคะ ฟังเสียงธรรมชาตินะคะ มาฟังเสียงธรรมชาติยามเช้ากัน ก็เดี๋ยวก็วันพรุ่งนี้ก็หมอนัดเนาะ ก็วันพรุ่งนี้อาจจะไม่ได้แบบไป หาตามบ้านนะคะ อาจจะแบบ ช่วงบ่ายช่วงเย็นหรือยังไง <laughs> เดี๋ยวดูอีกทีนะคะ แต่ว่ายังไม่เห็นใบนัดเลย เพราะลูกชายเก็บไว้นะคะ แต่ว่า ลูกชายบอกว่าวันพรุ่งนี้ ว่าวันนี้เลยลองออกมาปั่น ด้านหลังหมู่บ้านข้างบ้านก็บอก <laughs> ข้างบ้านก็บอกไปได้แล้วเหรอ ก็มาดูว้าวขึ้นแล้วนะคะ ดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ สวยงามนะคะ นู่น โอ้โห บรรยากาศสดชื่น โอ้ยข้าว ขึ้นสวยแล้วนะคะ ตอนก่อนนั้นเมย์ ก่อนเมย์เข้าโรงพยาบาลยังหลอมแหลมหลอมแหลมเลยนะคะ ตอนนี้ สวยแล้วนะคะ เขียวเขียวชอุ่มแล้วนะคะ ไป ไปดูพระอาทิตย์กันนะคะ นู่นนะคะ ขึ้นแล้ว ดูพระอาทิตย์ขึ้นแบบไอ้นี่มากๆเลยนะคะ เห็นชัดเจน <laughs> น้องหมา ก็ต้องระวังรถนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าจะเช้ารถจะ ออกทำงานกัน แต่อันนี้เป็นถนนหลังหมู่บ้านเนาะ ก็จะมีมอเตอร์ไซค์เยอะหน่อย เพราะว่ารถยนต์ก็จะมีแต่คนที่อาศัยอยู่ในย่านนี้ แต่ออกทางหมู่บ้านเมรถใหญ่ออกไม่ได้นะคะ ถ้าจะเข้ามาคือเข้าทางด้าน ด้านนี้นะคะ เพราะด้านหมู่บ้านเมย์เขาเป็นประตูเล็กๆนะคะ ออกได้แค่มอเตอร์ไซค์ กับจักรยานหนูหมอกนะคะ หมอกเยอะนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเมย์เก็บ ภาพพระอาทิตย์ขึ้น สวยเลยนะคะ จอดแป๊บนึงนะคะ ตรงนี้ ขยาย ให้ดู <laughs> กำลังสวยเลยค่ะ ไปค่ะเพื่อนๆค่ะ ไปต่อกันนะคะ เมย์ก็จะรีบกลับเข้าบ้านนะคะ เพราะว่าต้องไปทานยาเนาะ เมื่อวานก็ลองไปเดินตลาดดูนะคะเพื่อนๆค่ะก็ต้องระวังเนาะ ถ้าคนเยอะๆก็ต้องเลี่ยง เดี๋ยวเขาชนล้ม <laughs> ไปคนเดียวก็ยังไม่กล้านี่เท่าไหร่นะคะขากลับก็นั่งรถเข้าหมู่บ้านเลยนะคะ ไม่ได้เดิน <laughs> ไม่ได้อะไรเลย โอ้โหดอกหญ้าสวยงามนะคะเพื่อนๆค่ะ สดชื่นนะคะหนาวค่ะเย็นเยือกนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็บรรยากาศหนาวเย็นนะคะ เมย์ก็คงไม่ออกทางปากทางถึงปากทางนะคะเดี๋ยว ก็จะปั่นกลับเข้าหมู่บ้านนะคะเพื่อนๆค่ะแค่แบบรีแลกซ์ร่างกายนิดหน่อยนะคะ วอร์มนิดหน่อย ว่าอาการมันก็อย่างอื่นมันก็ดีขึ้นแต่ว่าการชามันยังไม่หายนะคะมันก็จะมีผลกับการทรงตัว ข้างขวาเนาะด้านขวา แต่เวลาเดินออกไปไหนแล้วมันก็โอเคยังปั่นจักรยานมันก็ยังปั่นได้นะคะ ออกเดินไปแล้วอะไรเงี้ยมันมันโอเคแต่ถ้าเรายืนเฉยๆนานๆอะไรเงี้ย การทรงตัว หมอกนะคะเพื่อนๆค่ะ ผ่านกล้องอาจจะไม่ค่อยชัดนะคะแต่ตอนตรง <laughs> ที่เมย์เห็นนี่ หมอกนะคะ โอ้โหเย็น โอ้ข้าวตรงนี้ออกรวงแล้วนะคะเพื่อนๆแต่ว่ามันเป็นแบบ รวงน้อยๆเนาะ สมัยนี้มันเป็นข้าวแบบ แป๊บเดียวเนาะ แป๊บเดียว สามเดือนบางที นี่แล้วนะคะ เกี่ยวได้แล้วแต่ว่ารวงมันก็เป็นฝอยๆไม่ไม่รวงใหญ่เหมือนแบบข้าวนาปีเหมือนทางบ้านเมย์เนาะ ก็มีคนมาออกกำลังกายมาปั่นจักรยานกัน โอ้ย หนาวค่ะเพื่อนๆ อากาศหนาวเย็นนะคะ โอ้ย ชื่นนะคะนี่พระอาทิตย์สวยมากเลยตรงนี้ เห็นชัดแล้วนะคะ นี่ เมย์ก็จะหยุดชมพระอาทิตย์ขึ้นนะ ตรงนี้นิดนึงนะคะ เก็บภาพหน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะ ไปจ้าเพื่อนๆไปต่อกันนะคะ โอ้โหด้านในนู่นหมอก หมอก แต่มองด้วยตาเปล่ามันอาจจะไม่ชัดเนาะกล้องเนาะ ไปค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเมย์ก็จะปั่นวนเข้าบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องไปทานยานะคะไปทานยาเช้า เช้านี่มีหลายเม็ดมากเลย นกเสียงนก สดชื่น <chuckles> หนาว วันนี้เมย์ไม่ได้ใส่เสื้อคลุมออกมานะ ใส่ปลอกแขนนะ <chuckles> ขี้เกียจขึ้นบ้านไปเอาเสื้อ <chuckles> เพราะเมื่อวานนี้ซักผ้าก็เอาราวที่แขวนผ้าอันเล็กตากไว้ก่อน เพราะราวใหญ่มันพัง <chuckles> เอ๊ะ พังหรือหายเนาะ ช่วงเมย์ไม่อยู่ พวกเหล็กพวกอะไร ที่มีคนมาขโมยนะคะ แม้แต่ไอ้เหล็กที่ดึงบานประตูเหล็กก็ยังหายนะคะ ไป ชมพระอาทิตย์สวยงามชมบรรยากาศ ทุ่งสวนไร่นานะคะ ดอกหญ้าข้างทาง <chuckles> ยามเช้าด้วยกันกับเมย์นะคะ ก็ <chuckles> เป็นวันแรกนะคะ ที่ได้ออกหลังหมู่บ้านนะคะ ก็จะครบสองสัปดาห์วันพรุ่งนี้เนาะ สองอาทิตย์ สองอาทิตย์ อ๋อ วันนี้สิ วันนี้ครบวันพุธเนาะ เพราะว่าเมย์ <chuckles> ไม่สบายวันพุธ <chuckles> เช้ามืดเนาะ เช้ามืดของวันพุธ ดูสิคะว่าตรงนี้ทำไปถึงไหนแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะทำเป็นร้านอาหารหรือทำเป็นคาเฟ่อะไรนะคะ มันมีบ่อบัวอยู่ตอนนี้น้ำแห้งนะคะ น้ำแห้ง อ๋อ หยุดลงคลิปไว้แค่นี้นะคะ ตรงนู้นเป็นทางโค้งเมย์คงไม่ไปนะคะ ก็น้ำลดแล้วนะคะ ตรงนี้ บัวก็ยังสวยงามนะคะเพื่อนๆค่ะ บัวก็ยังมีออกดอกให้ชมอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวเมย์ก็จะวนกลับบ้านเลยนะคะ แต่เมย์ไม่ทำคลิปยาวนะคะเพื่อนๆค่ะ เอาแค่พอมีส่งงานพี่ยูพอแล้วนะคะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ เมย์กราบขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ ช่วงนี้เมย์อาจจะแบบไปหาเพื่อนๆช้านิดช้าหน่อยก็อย่าว่ากันนะคะ เพราะว่าต้องหมอต้องให้พักผ่อนมากๆเนาะ <chuckles> กลางวันมีเวลาก็ต้องนอนเนาะ ก็มีเวลาตอนไหนเมย์ก็จะรีบกลับไปหาเพื่อนๆเลยนะคะ ขอบพระคุณล่วงหน้าสำหรับกัลยาณมิตรที่ดี ติดตามรับชมคลิปให้เมย์ตลอดมานะคะ กราบขอบคุณมากๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ